ติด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  หนูไลฟ์ใน iPad ก็เลยเป็นตานาโนโน กินข้าวยัง ยังไม่กินเลยค่ะ วันเชื่อป่ะวันนี้หนูกินแค่มาม่าครับ หนึ่งกล่อง แล้วหนูก็ทำงานนู่นนี่นั่น หนูย้ายจากบ้านนู้น หนูก็ทำความสะอาดบ้านนู้น แล้วก็มาบ้านนี้ ทำไม อุ๊ย ทุกคนค่อนข้างที่จะผอม ค่อนข้างที่จะมีเนื้อปลิ้น ครับ น้องเตย สวัสดีครับ <laughs> ดังหัก อุ๊ย ไปอาบน้ำนอนดีกว่า ไม่เอา ไม่เอาอะไร ไม่เอา กูชี้นำทางเวทอีกแล้ว อุ๊ย ดูดิ สวยว่ะ กล้องหลังสวยมากเลย ถ้าสมมติว่าเราแบบว่า เขาแบบ อุ๊ย เอวหนูก็เอสอยู่นะเนี่ย อิส ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ตุ๊ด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 
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ บ้านเลขที่69อะค่ะแต่พี่กดเนี่ยมันไม่ได้หนูตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วคะ เดี๋ยว ใช่ใช่ประตูรั้วสีขาวเดี๋ยวนะโยมาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว จ้ะเดี๋ยวให้น้องออกไปรอค่ะ
ติ๊ดติ๊ดติ๊ด อุ้ย อยู่ตรงนี้ก่อนนะ หนูไปซื้อของหนูไปจ่ายของไง ทุกคนหนูมาแล้วแป๊บนึงนะ ใครมาส่งก็พนักงานเซเว่น พี่ กินข้าวกันเถอะ ได้อะไรมากิน ได้ กะเพราคั่วไก่ แล้วก็ได้ขนมเลขนมเปรี้ยว เป๊ปซี่ อิ่มดิ น่าอร่อยมากเลย เราหยุดเครียดแล้วเรามากินข้าวดีกว่า ไม่เอา หอมมาก ทุกคน ไม่ ไอ้สปไม่ใช่สปอนมาก มันอร่อยมากทุกคนมันโซกูดอะมันกูดมากเลย แบบ ยิ้มไม่ออกอะ ให้หนูยิ้มยังไงดีอะ เนี่ย เดี๋ยวนะหนูกินก่อน อุ้ยขอบคุณค่ะ หนูได้ปลาวาฬนะทุกคน เห็นไหม งั้นสิ หนูจะไม่ร้องไห้ อย่ามา หนูเครียดร้องไห้มากี่วันแล้วเนี่ย